ครับสวัสดีครับยามเช้าครับวันนี้ก็มาเตรียมการปลูกผักครับที่ว่าจะปลูกหอมแบงครับมื้อนี้มันสิเข้าหน้าร้อนนะครับเฮ็ดนานผักแล้วก็เอาเฟืองมาปูครับพี่น้องปูให้หน้าแล้งครับมันสิบ่แห้งไวครับแต่สิอมน้ำสิซุ่มอยู่ตลอดครับ แล้วรดน้ำไปนี่ เฟืองนี่ก็มันสิอมน้ำสิซุ่ม บ่ให้ดินแห้งครับ ว่าสิปลูกหอมแบงรอบใหม่ครับเลยครับพี่น้อง นี่ผมก็ปูมาเกือบแล้วครับ ครับ เอาเฟืองที่เขาอัดครับพี่น้องไปซื้อเพิ่นมา ปูก่อนแล้วก็จะเอาหอมแบงนี่ปลูกนั่นนี่เลยครับก็ ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าร้อนแล้วครับผักชีลูกค้าก็มาซื้อ ผักชีเลยครับพี่น้อง ผักชีหยังล่ะ
จีน
จีน
ลาบหมู
ลาบหมูตอนนี้ก็ลงผักชีจีนให้เพิ่นก่อนครับ จีนก็งามไวครับ ผักบุ้งดิ ดื่มเอาดื่มเอาคำเดียว
พอไปเฮ้ยนี่พอดอก
ดอเอ้ยแต่ปีเนี่ยแต่ว่า
ผัดใส่
ดออยู่ตะลุ มันนองเอ้ยปีมันนอง
สิติ้งนางมากระดับเจซี่ลำเตือนรู้โจรค่ะ
ที่เจริญเจริญท่าน
ที่จรอนให้ เจริญเนาะ เอาแล้ว ผักบุ้ง
บุ้งน้ำ ตุ่มอ้วกแห้ง หลังจากปูเฟืองแล้วครับเนี่ยรดน้ำให้มันเปียกครับมันแฉะรดน้ำแล้วก็จะได้ปลูกหอมแบงครับทีนี้ปูเฟืองครับ ครับตอนนี้ก็ที่ลงปลูกนะครับหอมแบงครับที่ซื้อมากิโลละ100โอ้บัดนี้สิปลูกได้สิแนมหูเนาะนี่เห็นแต่เฟืองแฉะๆเปียกๆก็เฮาก็ยัดลงไปเลย แต่บางในแล้วแนมบ่เห็นเลยบัดนี้มืดตึ๊บใส่เฟืองเนี่ยก็เบิ่งยากบ่คือใส่แปะคะน้าใส่เฟืองให้มันซุ่มตลอดกับใส่เฟืองนี่ครับพี่น้องหน้าแล้งนี่มันก็คือว่าล่ะเนาะมันแดดร้อนคันบ่มีเฟืองก็มันก็แห้งไวใส่เฟืองสิมันก็สิยากแห้งสิเฮ็ดให้ซุ่มตลอดอันนี้ผักก็สิงามหน่อออกมาก็มันก็แทงอันนี้มาสอดออกมันแหลม อยากปลูกยากจักหน่อยอยู่มันแนมยากครับ ครับก็แหวกเฟืองนิดๆหน่อยๆกับปลูกไปเลย ยังไงดี ให้ทางฝุ่นไม่หอดหม่องไหนบู้นี่นอนี่นอปลูกสองคนครับคนหนึ่งปลูกไปคนหนึ่งมันก็บ่ฮู้มันอยู่หม่องไหน
อุตส่าห์โพดเว้ย
คันปลูกไปนำกันมันพอมันได้ ฮู้แน่
หนึ่งฮอด ร้อยเอ็ดนะคนหนึ่งอยู่บุรีรัมย์เลย
ปลูกง่ายพี่น้องจิ้มลงจิ้มลงเลยนี่รดน้ำให้มันเปียกแห้งๆหอมแบงนี่เป็นรอบที่สองแล้วครับ เป็นหอมใหม่มันสิออกบ่น้อนี่ หลังจากปลูกแล้วก็รดน้ำอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ให้ดินมันจับ หัวหอมครับ ครับนี่หลังจากเบิ่งปลูกหอมแบงแล้วครับอันนี้ก็มาเบิ่ง ป้ามาลีเพิ่นตัดใบมะเขือเทศครับว่ามันหกมันงามแฮงเพิ่นมันหกเพื่อได้แต่งกิ่งมันครับก็เริ่มหน่วยแล้วนี่เขือเทศก็งามงามแฮงอีหลีครับตัดแต่งกิ่งมันครับก็เริ่มหน่วยให้เติบแล้วครับเอาใบไปให้ป้ามันสิกินบ่เนี่ยเอาไปลองเบิ่งครับมัน
ไป กิน
พวกผักอิหยังกินดีเด้อพี่น้อง กวางตุ้งพวกคะน้าผักกาด ผักหอมผักอันนี้ก็กินหมดนี่เพิ่นแต่งกิ่งให้อย่าให้มันหกแห้งครับกันหกก็หน่วยก็สิบ่
ขายบ่ได้
ไข่ใหญ่ครับเขือเทศสิให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับนี่ก็เริ่มหน่วยแล้วครับพี่น้องนี่ทางนี้ก็เพิ่นก็แต่งกิ่งแล้วครับนี่ก็หน่วยหลายครับ หน่วยสั่งลางเลยครับพี่น้อง ว่ามะเขือเทศถึงบังฮุงครับ ต้องเฮ็ดเป็นเฮ็ดข้างให้มันครับพี่น้อง อย่าให้มัน ลานหน่วยมันหลายมันก็สิอ่อนลงครับ สิไปจุดดินครับมันสิเสีย ก็เลยเฮ็ดข้างให้ มันได้ข้างอยู่ให้มันล้มครับ
ที่นี่ก็ได้คืนข้างบ่ก็งาม
ปีนี้เฮ็ดข้างอย่างดีเลยพี่น้อง ทุกปีบ่ได้เฮ็ดข้างครับโอ้ยล้มเวลาหน่วยแล้วก็โละ มันหนักหน่วยก็ล้มไปจุดดินครับมันก็เน่าเปื่อย บางเทื่อแมงก็เจาะครับตอนนี้ก็มันเลยมาแต่งกิ่งมันครับ ให้มันหน่วย
กำลังดอกเต็มเลย
ใหญ่ครับทางพี่ก็กำลังแต่จอกำลังแต่ดอกครับพี่น้อง นี่ครับ ประเทศนี่พันธุ์อิหยังพันธุ์มันหน่วยใหญ่ว่ะพันธุ์ใหญ่บัดนี้
พันหน่อยแหละแต่ว่าคือจัง
พันธุ์น้อย
ว่าซื้อมาซ้ำนี่โปมือมันคือหน่วยใหญ่แท้พุ่นน่ะของพุ่นสมบูรณ์บ่
ไหน
พุ่นเด้ ซื้อมาปลูกหน่วยน้อยๆนี่
ที่เดียวปลูกมาปลูกมาหน่อย
เอาพันธุ์มันนี่มาหว่านนี่
โอ้เบิ่งในรูปนะ
บ่แม่น ซื้อเขามาตำส้มมันเหลือก็เลยเอามา
โอ้อันนี้บ่แม่นซื้อเม็ดมันมาเลย
บ่
ครับ เป็นซื้อหน่วยอะตำส้มที่หน่วยสุกที่เอามาตำส้มแล้วเอามาหว่านครับ
หน่วยน้อยๆซ้ำนี่โปมือ
ว่าหน่วยบ่ใหญ่หน่วยน้อยแต่มันหน่วยดกว่า บ่ต้องไปซื้อในอยู่เมืองอยู่อันนี้ดอกครับ อันนี้ซื้อหน่วยมันมากินก็เอาเม็ดมันมาเพาะมีแต่หน่วยเลยเนี่ยนะ
เห็นบ่นี่ดกเต็ม
ต้นนี้ก็แต่งกิ่งกันครับ
กำลังหน่วยดกเต็มอยู่
เบิ่งจากอาทิตย์หนึ่งให้ครึ่งเดือนอีกนะครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งสิหน่วยเต็มนี่บางที่ก็มีครับมะเขือเทศ
เบิ่ง พี่น้องมาเบิ่ง ว่ากำลังหน่วย
ปลูกข้างๆรั้วนี่ครับข้างรั้วข้างสวนนี่ครับ
โอ้นั่น
นี่ก็ บักถั่วครับถั่วก็เริ่มหน่วยแล้วครับเริ่มดอกครับ บักถั่วฝักยาวครับ เริ่มหน่วยแล้วครับพี่น้องโอ้ท่วมหัวแล้วครับ งามไวครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไปนำครับ ปลูกผักไปนำได้ที่ มันปลูกแล้วมันงามแล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เริ่มหน่วยจอแล้ว มื้อนี้ก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายครับพี่น้องว่าอาจสิ ภาพบ่นิ่งเด้อครับโทรศัพท์บ่คือกล้องครับ มื้อนี้บ่ได้เอากล้องมาครับที่พี่น้องเบิ่งครับที่หลังที่ผมใส่ค้างให้เบิ่งลงให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งครับนี่ ตอนนี้ใส่ค้างแล้วขึ้นไวๆครับพี่น้องบ่คราวเดียวครับ ขึ้น บางต้นก็ เกือบสุดค้างแล้วมันขึ้นครับ ปลูกผักหลายอย่างอีกครับพี่น้องโอ้ขายหมดแล้วก็ไปปลูกใหม่ครับรอบสองบางอย่างก็รอบสามนะครับ ถึงผักชีจีนถึงผักบุ้งก็นี่ลกขายแล้วครับมองว่างๆเนี่ยคือว่าลกขายแล้ว บางที่ยังอยู่ครับผักบุ้งบุ้งงามครับพี่น้อง ผักชีจีนครับ อันนี้ก็ปลูกรอบสองอีกครับทั้งคะน้าทั้งหอมแบงครับนี่ก็กุ้ยช่ายครับก็งาม เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับน้องจะมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอีกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาก่อนครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ